สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พบกับผมรุตรถยนต์เชียงใหม่อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสเข้าครัวครับ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักเชียงใหม่ เลยไม่ได้ไม่ได้ออกไปทานอาหารข้างนอกนะครับ พี่น้อง วันนี้เลยมาทำอาหารให้พี่น้องชมแล้วก็เป็นอาหารง่ายๆแต่อร่อยนะครับ เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ พี่น้องนี่ครับ กุ้งลายเสือ สั่งมาจากตรังนะครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก อ่าอ่าเครื่องปรุงกันก่อนครับว่ามีอะไร
วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ
วัตถุดิบนะครับก็จะมีเนี่ยครับ
อันนี้
กระเทียม พริกไทยดำผมตำเรียบร้อยนะครับสองอย่างนี่ แล้วก็มีขิงหั่นเรียบร้อย รากผักชี แล้วก็ต้นหอมกับขึ้นช่ายนะครับ ใส่หลังสุด แล้วก็มีน้ำตาล ซอสปรุงรสนะครับ ฝาเขียวก็ได้ครับน้ำมันหอย น้ำมันแล้วก็น้ำมันงานะครับ ไม่เยอะครับผม วุ้นเส้นนี่ครับ อันนี้สำคัญเมื่อกี้ผมแช่น้ำเรียบร้อยเมื่อกี้กุ้งลายเสือนะครับ นี่ผมตั้งกระทะแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ พี่น้อง อ่าผมเปิดเตาเรียบร้อยพอดีครัวใหม่ด้วย <laughs> ใส่น้ำมันก่อนนะครับ กระเทียมก่อนนะครับ รากผักชีใส่ไปเลยนะครับ พริกไทยดำครับ นี่คั่วให้หอมนะครับ โอ้โห ตามด้วยขิงนะครับพี่น้อง นี่ครับ เอากุ้งใส่ลงไปนะครับ เราก็ผัดกุ้งไปก่อนนะครับ ผัดกุ้งแบบนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเตรียมน้ำปรุงไว้นะครับ พี่น้องมีนะครับ น้ำมันหอย ซอสปรุงรสฝาเขียวน้ำตาล แล้วก็น้ำเปล่านิดนึงนะครับ แล้วก็น้ำมันงานะครับ เนี่ยครับ เราผสมแล้วก็ชิมดูนะครับ เอาเค็มนำแล้วก็มีหวานนิดๆอะไรเงี้ยครับ นี่ครับนี่ผมเตรียมน้ำปรุงไว้เรียบร้อย พอกุ้งเริ่มหอมนะครับ น้ำที่เราปรุงเมื่อกี้ใส่ลงไปเลยนะครับนะครับ นี่ก็จะเหมือนเหมือนอบนั่นแหละครับ นี่ครับเดี๋ยวผมขอเอากุ้งออกก่อนนะครับกุ้งเริ่มสุก เพราะว่ามันถ้าเราใส่ ไอ้วุ้นเส้นไปตอนเนี้ยมันจะคนลำบากนะครับเดี๋ยวเอากุ้งมาพักไว้ก่อนนะครับ เนี่ยมาดูขั้นตอนสำคัญครับ ที่วุ้นเส้นที่เตรียมไว้นะครับที่เราทำเยอะเลยครับใส่วุ้นเส้นไปเลยครับวุ้นเส้นแช่น้ำเรียบร้อย วุ้นเส้นมันก็จะดูดน้ำที่เราปรุงเมื่อกี้เข้าไป นี่ครับ หอมหอมฉุยเลยครับ ถ้าใครอยากได้สีที่อ่าชัดกว่านี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำได้นะครับแต่ผม ผมไม่ใส่ผมไม่ค่อยชอบ มันเริ่มเกาะกันเราก็ เติมน้ำมันงาครับ ให้ความหอมด้วย แล้วก็มันจะไม่ไม่เกาะกันก้อนนะครับพี่น้อง นะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับวุ้นเส้นเริ่มใสนะครับเริ่มสุก รากผักชีกระเทียมพริกไทยขิงนะครับกลิ่นหอมฉุยเลยครับ เอาละครับ นะครับขั้นตอนสุดท้าย ใส่ ต้นหอมกับขึ้นช่ายลงไปนะครับ ตัดเขียวเข้าไปยิ่งหอมขึ้นช่ายกับต้นหอมครับ เชฟกระทะแหลวบอกว่าได้แล้วนะครับ <laughs> กุ้งอบวุ้นเส้นของเรา แหมหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับน่ากินใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะจัดจานให้พี่น้องดูนะครับ นี่นะครับพี่น้อง หน้าตาเป็นยังไงบ้างครับกุ้งอบวุ้นเส้นของเรา นี่ครับแล้วก็เสิร์ฟอีกแบบนะครับเสิร์ฟแบบ กินทั้งครอบครัวครับเอาวุ้นเส้นขึ้นก่อนนะครับพี่น้อง เอากุ้งขึ้น นี่ครับกุ้งอบวุ้นเส้นของเรา พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ โดยรุตรถยนต์เชียงใหม่หรือว่าชื่อเล่นคือเชฟกระทะแหลวนะครับ เดี๋ยวไปชิมกันต่อนะครับพี่น้องผมไม่ผิดหวังครับ อ่านี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะมาเทสให้พี่น้องดูนะครับว่าฝีมือของเชฟกระทะแหลวจะเป็นไงกันบ้างนะครับ นะครับ กุ้งด้วยนะครับ มือเลยดีกว่ากุ้ง ไปชิม วุ้นเส้นให้พี่น้องดูก่อนนะครับ เหนียวนุ่มเลยครับนี่ครับ รสชาติของซอสมันเข้าไปซึมในวุ้นเส้นเรียบร้อยครับ อร่อยครับ ใครชอบรสไหน เค็มๆหวานๆถ้าบางคนไม่กินหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับพี่น้องแต่ผมกินตัดหวานผมกินรสร้านอาหารครับนี่ครับ มีขิงด้วย ต้นหอม นี่ครับพี่น้อง อืม อร่อยมาก นะครับกุ้ง เอาหัวออกครับ นะครับพี่น้อง จัดให้พี่น้องดูนะครับ อืม กุ้งแน่นมากเลยครับ กินกับวุ้นเส้นครับ วันนี้มาทำเมนูเด็ดให้พี่น้องดูยังไงก็ลองไปทำดูกันนะครับว่าจะอร่อยเหมือนที่ผมทำหรือเปล่าผมว่าไม่ยากนะครับดูตามคลิปทำได้เลย ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพจรุตรถยนต์เชียงใหม่แล้วก็ใน YouTube ก็มีนะครับอ่ายังไงวันนี้ผมไปก่อนนะครับ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องชมเรื่อยๆนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ